สวัสดีค่ะ จุ๊บนะคะ เดี๋ยววันนี้จุ๊บจะพาไปเที่ยวกาญจนบุรีกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เข้าพื้นที่บ่อพลอยแล้วนะคะ แต่ตรงเนี้ยจะเป็นตำบลหนองกุ่มนะคะอำเภอบ่อพลอย ซึ่งพื้นที่ที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยชื่อทุ่งมะสัง ที่เนี่ยเขามีจุดเด่นนะคะ ทุ่งมะสังเขามีจุดเด่นคือน้ำพริก น้ำพริกมะสัง ตอนนี้น้ำพริกมะสังขึ้นทะเบียนของดีบ้านฉันคนเมืองกาญค่ะ เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจุ๊บจะพาไปชิมนะ แต่ว่าตอนนี้เราจะไปซาฟารีพาร์คก่อนนะคะ อยากไปเจอสัตว์แล้วแหละ ถึงแล้วค่ะซาฟารีพาร์คเดี๋ยวเราจะตะลุย ยีราฟ แดนยีราฟกัน เดี๋ยวเราไปซื้อบัตรกันนะคะ โอ้เก้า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 ชอบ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  ค่ะพร้อมยังคะเดี๋ยวขึ้นรถคันนี้กันนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ทัวร์ในซาฟารีพาร์คแล้วค่ะ ก็ตอนนี้เราเข้าอยู่ในโซนยีราฟนะคะ คือถ้ามีขามีกะละมังนะคะ ใส่แครอทนะคะ ถ้าเราถือไม่ดีเนี่ยเขาเอาไปหมดเลยค่ะ แต่เขาก็มีความน่ารักนะคะ ตอนนี้เราก็เสร็จจากโครงการหนึ่งนะคะ ที่นี่เขาจะเรียกเป็นโครงการหนึ่งโครงการสองโครงการหนึ่งก็คือที่ที่เราไปเมื่อกี้ที่นั่งรถบนดูสัตว์ต่างๆ นานานะคะ ตอนนี้เรามาดูโครงการสองจะเป็นสัตว์ที่จะอยู่จำกัดบริเวณสักนิดหนึ่งเราจะเดินชมได้ไม่ต้องใช้รถแล้วค่ะ ไปกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสวนเสือแล้วนะคะสวนเสือข้างหลัง ตัวโตขึ้นมานิดหนึ่ง มาตัวโตขึ้นมานิดหนึ่งอ๋อแต่ดูความน่ารัก มีความน่ารักอยู่ อ๋อดูเขาดูน่าเอ็นดูอยู่นะคะเขายังเด็กหมดแล้วอะลูก ค่ะวันนี้เราก็พามาเที่ยวซาฟารีพาร์คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วเนาะแต่ว่าเดี๋ยวจุ๊บขอแวะที่หนึ่งละกันค่ะ เพราะว่าไหนๆถิ่นเนี้ยเขาเรียกว่าหมู่บ้านข้าวหลามแล้ว จุ๊บขอแวะซื้อข้าวหลามเป็นของฝากกลับไปด้วยนะคะ ไปค่ะ ถึงแล้วค่ะ หมู่บ้านข้าวหลามของเรานะคะ ทีเนี้ยเดี๋ยวจุ๊บขอไปเลือกซื้อข้าวหลามก่อนนะ เพราะว่าจะเอากลับไปเป็นของฝากที่บ้านด้วย แล้วก็จะไปทานเล่นด้วยค่ะ ของโปรดค่ะ ค่ะซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับกัน วันนี้จุ๊บก็อยากจะบอกว่า ครึ่งวันสบายๆกับดรจุ๊บวรสุดาสุขาลมนะคะ ก็ถือว่าเป็นวันสบายๆจริง ๆนะคะ ได้มารีแลกซ์ได้มาพักผ่อนนะคะ ได้มานำเสนอสถานที่ที่น่าสนใจ นะคะ ในเมืองกาญจน์สักที่หนึ่งแล้วก็ได้ซื้อของฝากกลับบ้านด้วย ครั้งหน้าจะเป็นอะไร ครั้งหน้าจะทำกิจกรรมอะไรหรือจะไปที่ไหนติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ